เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงพอ หืมหืมเออเออเพิ่นเพิ่น เอาขากวมพอไว้อีก <laughs> เออพ่อหนูนะพ่อหนูนะพี่กวา อันน่ะอันน่ะอันน่ะ <laughs> อันน่ะอันน่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เฮ้ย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 ตุ๊ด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 เบรกเบรกลูกพี่เบรกเออ สวัสดีค่ะมาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวนะคะ แล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel ค่ะโอ้ใส่เกียร์ถอยไหม เออ ปุ่นไปเล่นกับเขาปุ่นไป ไปเลย โอ้โหโอ้โหพี่พี่วิ่งกันแตกตึมตึม อาจังไดเด็กน้อย เด็กน้อย ผู้ใดไปเฮ็ดก๊อกน้ำแม่หัก ฮะ เป็นหยังคือดื้อเถี่ย ใครไปทำก๊อกน้ำหักบอกมาใส่ไปเฮ็ดหม่องใดไปบอกเบิ้งไปบอกหม่องเบิ้งว้าว <laughs> เออกาแฟว่าเออ <laughs> หืมหืมหืม เออ หืมหืมหืม ให้เล่นน้ำนี่ ให้ลาเล่นน้ำนี่หืมหืมหืม หยัง พ่อใหญ่ มือหน่อยๆมือหน่อยๆอยากบายเขา มือหน่อยๆอยากบายเขา นั่น ไปใส่ <laughs> เอาอ่ะ <laughs> ตั้งตั้งลำใส่กันอยู่เอา <laughs> เออ เสียงพี่ปี โอ้พ่อใหญ่ลักกี้เมื่อยไปกินน้ำแล้วเพิ่มพลังแล้ว <laughs> แล่นเล่นจนเมื่อยติ เฮ้อ พี่ปีเพิ่นเป่าปาก มี มาดูผลงานของใบข้าว แอนตาซินจายบอ ว้าวหักเลยพ่อใหญ่เสมเอาไว้ป้องใดล่ะ อืม ทอแตกเลยพี่น้อง เด็กหน่อยมาเล่น สายยางดึงสายยาง ว้าวหักเลยเฮ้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 ยพี่กาแฟพี่กาแฟพี่กาแฟ เออกาแฟมันนะ <laughs> ลักกี้ <laughs> เล่นน้ำกลลักกี้แล้ววะดิเอ้ย อืม นั่นนั่นนั่น นั่น ใส่ใส่ไปใส่ ไหนไหนไหนพี่พี่ไปไหนหมดเร็ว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  นี่ เด็กแสบ ได้การเลย ฮะ เด็กดื้อต้องโดนอะไร เขาว่า ไปใส่อีก เอาเลยพี่กาแฟ กาแฟ ไอ้อ่อนเขาวะอ่อนเขาวะไปเล่นให้เขาวะ ไปวะ ไปอ้อนพี่กาแฟก่อนเร็ว ไปเร็ว พี่กาแฟทำอะไร เฮ้ย <laughs> ตั้งผุนเขาเรียนหยอกกันอยู่ผุน เขาวิ่งออกกำลังกายแก้หนาว ไปเลย ไปออกกำลังกายให้เขาเร็วเร็วเร็ว ไปวิ่ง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 นะแม่ ไปเร็ว เฮ้ยหนาวหนาวสั่นตัดตัดตัดแล้วเว้ย เฮ้ยใส่ใส่ ยิกแก้มจากบอลแน่นี่ยิกแก้มแน่นี่ให้ยิกแก้มแน่นี่ให้ยิกแก้มแน่นี่แก้มน้อยๆนี่หือ หือหือหือ ตักตุยตุยตุยตักตุยตุยตุยมันเขียวว่ะ พุ่นพุ่นพี่ปีนั่งละพุ่น ไปเร็วเร็วเร็วพี่ปีนั่งแล้วเออเออเออ เอ้ยเอ้ยแม่พุ่นกับพ่อแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ปี อุ้มหลานแน่นาหนาวหาหมองส้นเขาได้ปะนี่ เฮ้ยเฮ้ยอืมอืม แม่ตายกับคึกน้ำองคลักษ์แล้วปะนี่ เออ อากาศเย็นๆสร้างหาว <laughs> ไปแล้ว <laughs> เสียงแม่เรียก <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตามพี่ๆมาแล้ว จะไปไหน เฮ้ย มีการเตะอีกอย่าเล่นอย่าเล่น เอาเลยขึ้นไปข้างบนเลย ไป ขึ้นไปข้างบนเลยเฮ้ย ไปเลยขึ้นไปข้างบนเลย ใส่เกียร์ถอยวะใส่เกียร์ถอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่ตายกะหาวบัดนี้เออ อากาศดีสร้างหาว พุ่น อืมพุ่น พี่ปีกับพ่อพี่ปี อุ้ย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 เขาเลยสินั่งเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยนั่งอันนั่งอันนั่งเฮียงกันอันนั่งลง ไอ้หลานนั่งลงอ่ะเออ พี่นั่งอ่อนเอาหลานนั่งลงนั่งลง ให้เขาไปอยู่ในตักเขาบ้าง ใจเออ ให้เขาเขาเข้าไปนั่งในอ้อมกอดเฮ้ยไหนไหนไหนเออเบิ่งขี้โผพี่ปี <laughs> ผุนแหมไปนั่งอยู่ในขาเขาผุนแหมอุ่นๆไปเร็วๆ ให้พี่ปีกอดเอาเร็วๆเร็วๆเออนั่น เออ อากอดน้องเน่อากอดน้องเน่อืม อืม อ่อนกันล่ะบัดนี้อืม มึงล่มเป่าตูดแม่ตายแม่ตายหาวอยู่พุ่น เอออย่าเล่นดินฝุ่น เอานอนลงพี่ปีนอนลงนอนลงลาจะขี้เกียจ นอนลงนอนลงลาจะขี้เกียจเออ หลับลงพี่ปีหลับลง <laughs> เปียเขาอยู่ เอ้ยลูกจ่อยพี่นอนบ่ได้เนาะ ยืนเอียงข้างเขาไว้ โอ้โห ลมเย็นมากเลยวันนี้แดดยังไม่ออกเลยนะคะแม่แม่เอ้ยหนาว เฮ้ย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  เดี๋ยวจะได้เอาไอ้ตัวเล็กเข้าบ้านและลมแรงมาก อยู่ไม่ได้หนาวหนาว เบิ่งติล่ะเขาไปอยู่ในอ้อมกอดเขา <laughs> เอ้ย <laughs> อุ้ยอุ้ย นี่ หมุนเขาเนาะเฮ้ยเฮ้ยเจอใครวะเฮ้ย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 เจอใครวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงพอ หืมหืมเออเออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยากอ่อนพ่อนี่เขาอีกเอ้ย เอ้ยเด็กหน่อยยังพุ่นเอ้ยหวงพอติเนาะ เห็นพี่กว่าเขามาเฟียพอ นี่ เดินอ้อมไม่เลยเออ หืมหืม หืม <laughs> เบิ่งเอาเอาบ่ได้เอาขากวมพอไว้อีก <laughs> เออพ่อหนูนะพ่อหนูนะพี่กวา อันน่ะอันน่ะอันน่ะ <laughs> อันน่ะอันน่ะ อันนั่นนั่นพญาเสมโตอุ้มกวาเบิ้งโตอุ้มกวาขึ้นมาเบิ้งเออเออเออ เออ เออผุ่นพ่ออุ้มล่ะเอออุ้ยอุ้ย <laughs> ว่ามีแห้งยกขาตีมันหนาว ยกขาบ่ได้เออเออ เฮ้ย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 พ่อหนูพ่อหนู ว้า เออกว่า กว่า เขาหวงพ่อละกว่าเอ้ยอายะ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  เด็กหน่อยหวงพ่อ หยังอีหยังอีหยังเออ พุ่นเอื้อเอื้อเออเขามาหมดหมู่เลยบัดนี้ เอื้อ เออเขามาหมดหมู่เลยพุ่นอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเขาว่า อืมกาแฟเอ้ย อืมอืม โอ้ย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  ไปหาพี่ปีก่อน เอามาไหมมาไหมมาไหมเออ เอามาช่วยพ่อเร็ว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 พุ่นพุ่น เอ้ยเอ้ยทำยังไงดี เอาขึ้นขี้ข้อพอเลยแหม ขึ้นขี้ข้อพอไปเลยอุ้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 ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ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  เสร็จเลยเสร็จเลยเจอลุ่มแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเจอลุ่มแล้วเอาเอา ทำยังไงดีวะ เอ้ยเอ้ยสุดพุดพุดสู้กันกับกาแฟ เฮ้ยแตกตึมตึมลูกหลานบ้านนี่หลายคัก วิ่งไปวิ่งมา ออกกำลังกาย หลอดปึ๊ด หาเร็วเร็วเร็วมาหาพ่อเร็ว โอ้ เจอดันวะเฮ้ยเจอทันวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอทัน เอาเฮ้ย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  พุดพุดพุด พุดกว่าเอ้ย กว่าเอ้ย
ไหนลูกพ่อใครวะ
อืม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 
ไหนลูกพ่อใคร
อืมพ่อหนูนะพ่อหนูนะ เออ พ่อหนูนะ <laughs> เจอพี่ลักกี้ <laughs> วิ่งหนีเลยเจอพี่ลักกี้อ่ะ <laughs> นี่ เอ้ยล่มกับล่มผุดล่มโพพี่น้องเอ้ยผุนไปหาแม่แล้วไปฟ้องแม่แล้ว เออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  วิ่งหน้าตั้งมาเลยยังไปยังไปยังกับกว่าบันนี้เอาเอา กว่าเอ้ยกว่าได้เป้าหมายไม่แล้ว อืม <laughs> หยอกเขา ปุ่นลักกี้กับหวงพอโอ้ย นั่นน่ะ มีเสียง อ่า หืมหืมพยายามสินั่งตักพอเลยล่ะ เออ หวงพอเนาะเออ อืม เสียงห้องไรห้องนึงเนี่ย ไอ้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 รถมารถมา ไอ้ไอ้โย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 โอ้ยวิ่งเร็วมากเลย <laughs> หาแล้ว หาแม่แล้วเสียงรถ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแม่แม่คลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจจ้า บ๊ายบาย